สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านป้าเต้จะพาไปอ่านดวงตัวอย่างของคนที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2520 เกิดเวลา 8 โมงเช้า 12 นาที ตอนนี้อายุย่าง 47 ปี ไม่ได้ถามอะไรมาป้าเต้ขอเรียนให้ทราบว่า กรณีที่ลงคลิปแล้วมาถามป้าไม่ได้ย้อนไปอ่านนะคะ เพราะว่ากฎใน YouTube เขาไม่ให้ไปดูคลิปของตัวเอง พอป้าเต้ไปดูคลิปนี้เขาอาจจะไม่ให้รายได้กรณีถ้าเกิดว่ามีรายได้จากการโฆษณาอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะป้าเต้ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปดู ยกเว้นแต่ที่เราเข้าไปดูในโปรแกรมสตูดิโอแต่ว่ามันเปิดไม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้เรียนให้ทราบก่อนนะทำไมป้าเต้ไม่ค่อยได้ไปดูเรื่อง พอเราลงคลิปแล้วเราจำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันลงไปเยอะว่าเราลงอะไรไปบ้างแล้ว เราต้องไปดูวันเดือนปีเกิดแล้วก็มาผูกดวงใหม่นะคะ ถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เราลงไปนั้นมันเกี่ยวกับอะไรแต่จะไม่ได้ย้อนไปฟังนะคะ ผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วเจ้าชะตาจะมีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิกทำให้เป็นคนธาตุน้ำนะคะ ราศีพิจิกนี้คือเป็นธาตุน้ำดังนั้นเจ้าชะตาจึงมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ระหว่างธาตุน้ำกับธาตุไฟนะคะ คนราศีเมษก็มีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนก็เหมือนกัน แต่ว่าคนธาตุน้ำเนี่ยจะร้อนแบบน้ำร้อน แต่คนราศีเมษนี่จะร้อนแบบไฟนั่นเองนะคะ ดาวอังคารไปอยู่เรือนไหนอ่านถึงความเอาใจใส่ห่วงใยในเรือนนั้น ดาวอังคารไปอยู่ที่สุภะได้ตำแหน่งนิจในนวัง ดาวอังคารดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ แต่ว่าดาวอังคารเป็นกาลกินี คนที่มีลัคนาไปอยู่ในเรือนของดาวกาลกินี ให้อ่านว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองได้ดีนะคะ มักจะไม่เสียเปรียบใครง่าย ๆ เมื่อดาวอังคารไปอยู่สุภากาลกินีสุภาอ่านว่าเจ้าชะตาจะเดือดร้อนเรื่องภายในครอบครัว เรื่องภายในครอบครัวจะไม่ค่อยมีความสุขความสงบนะคะ มักจะมีปัญหากับพี่น้องอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดาวอังคารนั้นหมายถึงอารมณ์หมายถึงความรู้สึกทำให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เรื่องไม่ควรโกรธก็โกรธอย่างเงี้ยเป็นต้น สุภาแปลว่าครอบครัวสุภาหมายถึงญาติผู้ใหญ่เจ้าชะตาก็เลยเป็นคนห่วงใยเอาใจใส่ในเรื่องของญาติผู้ใหญ่หรือนั่นเองนะคะ การเงินของเจ้าชะตาไปดูที่ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสไปตกมรณะ ถ้ากระดุมพระตกมรณะอ่านว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะสิ้นเปลืองเงินทองหมดเปลืองเงินทองไปได้ง่าย ๆนะคะ มีเกณฑ์สูงที่จะรักษาทรัพย์ไว้ไม่อยู่ เพราะว่ากระดุมพระตกมรณะ ดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวขนาดใหญ่นะคะ เมื่อเป็นเจ้าเรือนปุตตะ เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระปุตตะมรณะอ่านว่ามีลูกน้อยคนหรือมีไม่ค่อยมีหรือเรียกว่ามียาก ในราศีจักได้ตำแหน่ง ประในนวางก็ได้ตำแหน่งนิดก็อ่านว่าเจ้าชะตาอาจจะมีลูกยาก ดังนั้นถ้าอยากจะมีลูกก็ต้องปรึกษาคุณหมอหรือถึงมีก็แปลว่าเขาเป็นคนขี้โรคหรือได้ไปอยู่ไกลต้องส่งไปให้คนอื่นเลี้ยงดู หรือไม่ค่อยได้ใกล้ชิด เมื่อไม่ได้ใกล้ชิดจะหวังพึ่งพาลูกได้หรือไม่ก็ต้องบอกว่าหวังพึ่งได้ยากนั่นเองนะคะ ไปดูเรื่องฐานะการเงินนะคะ เมื่อ การเงินไปตกมรณะก็แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะ เก็บทรัพย์สินเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่มีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องทางด้านการเงิน ปรากฏว่าในเรือนลาภะนะคะ ดาว พุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะกุมรักอ่านว่า โชคลาภผลประโยชน์รักเจ้าชะตานะคะ พุธในราศีจักรได้ตำแหน่งกลางๆ ในนวางก็ได้ตำแหน่งกลางๆ แล้วเขาก็เป็นดาวบริวารด้วย ก็แปลว่าโชคลาภของอาจจะมีมาถึงเจ้าชะตาบ้างแต่ก็ได้นิดหน่อยๆนะคะ เป็นคนมีดวงทางด้านการเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ถึงกับทำให้เจ้าชะตาร่ำรวย เพราะฉะนั้นดวงนี้จึงถือว่ามีปัญหาทางด้านการเงิน พอเราไปดูเรื่องลูกก็ถือว่าลูกไม่ได้เลี้ยงดู พอเราไปดูเรื่องงานนะคะ เจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนวินาศอีกก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะตกงานได้ง่ายๆ มีเกณฑ์ลาออกจากงานย้ายงานบ่อย กัมมะวินาศแปลว่ามีโอกาสย้ายงานทุก 4-5 ปี เขาเรียกว่า 3-5 ปีนี้มีโอกาสสูงที่จะได้ย้ายเรื่องงาน ดาวอาทิตย์บังเอิญในทักษะก็เป็นอุตสาหะ อุตสาหะก็แปลว่างานอีกนะคะ เมื่อเขาไปอยู่ที่ราศีจักรเขาได้ตำแหน่งนิดนะคะ ในนวางอาทิตย์ดวงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคก็ถือว่า ดีขึ้นมาหน่อยนึง เพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานถ้าเจ้าชะตา ไป ย้ายงานบ่อยๆ หรือเปลี่ยนสถานที่ทำงานหรือการไม่อยู่กับที่ได้โยกได้ย้าย สมมติเจ้าชะตาทำงานเป็นข้าราชการก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ย้ายบ่อยๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้เจ้าชะตาเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าอยู่กับที่เมื่อไหร่ ก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะไม่ค่อยได้เติบโตนั่นเอง ดวงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานเมื่อเลยวัย 45 ปีไปแล้ว เพราะว่าในราศีจากดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งนิด แต่ในนวางได้ตำแหน่งราชาโชค ผลจากราชาโชคก็คือจะให้ผลหลัง 45 ปีไปแล้วนะคะ มีดาวเสาร์ไปอยู่กัมมะดาวเสาร์ดวงนี้เป็นดาวอายุตามทักษะถามถึงเรื่องอายุไปดูคุณภาพของดาวเสาร์ในราศีจักได้ตำแหน่งประนะคะ เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เมื่อได้ตำแหน่งประประนี้แปลว่าเหนื่อย แปลว่าหนัก แปลว่าไม่สมบูรณ์ หรือแปลว่าไม่ ไม่ดีเท่าไหร่นั่นเอง แสดงว่าช่วงต้นเริ่มต้นในชีวิตเจ้าชะตาจะลำบากก่อนนะคะ ในนวางได้ตำแหน่งมหาจักรเจ้าชะตาจะได้ดีหลังดาวเสาร์นี้เขาบอกว่าให้ดูหลัง 50 นะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยวัย 45 ปี 50 ปีไปแล้วเจ้าชะตาจะเริ่มมีความมั่นคงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานจะช่วยเอาไว้ได้ ดาวราหูเป็นดาวพระศรีเมื่อไปอยู่ที่ลาภะก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะถูกหวยรวยเบอร์หรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ญาติพี่น้องอาจจะ แบ่งทรัพย์สินแบ่งเงินแบ่งทองหรือได้มรดกจากญาติพี่น้องมาอย่างนี้เป็นต้น ในราศีจากดาวราหูได้ตำแหน่งกลางๆ ในนวางก็ตำแหน่งกลางๆ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยถือว่าเป็นผู้ที่ถูกหวยอยู่บ่อยๆ เรื่องรายได้มีรายจ่ายสูงเนี่ยแต่ก็ยังดีที่เขาเรียกว่าเทวดาช่วยอยู่นะคะ การที่ถูกหวยรวยเบอร์นี่แหละนะคะ สุขภาพของเจ้าชะตาไปดูที่ดาวอังคาร ดาวอังคารไปอยู่สุภะก็แปลว่าภายในบ้านเรือนจะมีปัญหาสุขภาพผู้ใหญ่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้น เจ้าชะตาเองก็จะเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีเลือดมีลมที่ดีนะคะเพราะว่าดาวอังคารในนวางได้ตำแหน่งเกษตร เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะมีสุขภาพที่ดีอยู่บ้าง แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าชะตาเป็นคนเลือดร้อน เมื่อสูงวัยขึ้นมาก็ให้ระมัดระวังโรคภัยอะไรที่เกี่ยวกับความดันสูงอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ คู่มีวาสนาเป็นอย่างไรบ้างให้ไปดูที่ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีจักรนั้น ไปอยู่ที่ วินาศ ปัตตนิวินาศแปลว่า 1 แต่งงานช้าหรือไม่ได้แต่งงาน 2มีคู่แล้วมีเกณฑ์ได้พลัดพรากหรืออยู่คนละที่ 3 มีเกณฑ์ที่คู่นั้นจะเป็นคนไกลถิ่นไกลบ้าน ดาวศุกร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตรในนวางได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ จึงถือได้ว่าเจ้าชะตาค่อนข้างจะ มีปัญหาเรื่องของความรัก คนรักมักไม่ได้กันหรือคนที่ได้มักจะไม่รักเขาให้อ่านอย่างนี้นะคะ เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนวินาศทำให้เจ้าชะตากับคู่นั้นมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมากกว่า1ครั้งอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือได้แต่งงานกับคนที่เขาเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหรืออยู่คนละที่นั่นเองความรักจึงถือว่าเศร้าอยู่ในเกณฑ์เศร้าอยู่นะคะรักไม่สดชื่นนะคะ ไปดูดาวจรกันนะคะ ปีนี้เจ้าชะตาอายุย่างอยู่ที่ 47 ปีทำให้ดาวเสาร์โคจรมาเป็นดาวบริวารดาวพฤหัสเป็นดาวอายุ เดิมพฤหัสดวงนี้อยู่ตรงมรณะเมื่อจรมาเป็นดาวอายุไปอยู่ตรงปัตตนินะคะ มรณะปัตตานิแปลว่าอยู่ไกลกัน แปลว่าได้เลิกรากัน แปลว่าทะเลาะกัน ดังนั้นดาวอะไรที่เคยอยู่ในเรือนที่เสียพอจรไปอยู่ในเรือนที่ดี มีเกณฑ์จะมีอุปสรรคในเรื่องนั้นๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งละเจ้าชะตาอาจจะไม่ได้อยู่กับลูกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ลูกของเจ้าชะตาอาจจะไปเรียนที่ไกลๆ การเงินปีนี้เจ้าชะตาก็มีปัญหามีเกณฑ์ที่จะ ใช้จ่ายออกไปเยอะนะคะ ทะเลาะกับคนรักคู่ครองเพราะว่าเรื่องของการเงินอย่างนี้เป็นต้น หรือมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินได้เงินได้ทอง เพราะว่า เจ้าชะตาได้มีการเซ็นสัญญาหรือทำสัญญากันใหม่ หรือสัญญาจะซื้อจะขายหรือเจ้าชะตาอาจจะขายทรัพย์สินบางอย่างไป เพื่อให้ได้บางอย่างมาเขาเรียกว่าต้องเสียไปจึงจะได้มาเรียกว่าได้ครึ่งเสียครึ่งนะคะ ดาวราหูปีนี้โคจรมาเป็นเดชเดิมดาวราหูอยู่ตรงคำว่าลาภะจรไปอยู่ปุตตะ ส่วนที่จะช่วยได้ก็คือจะมีโชคมีดวงก็เสี่ยงหวยรวยเบอร์ ปีนี้ก็เลยมีเกณฑ์สูง ปีหน้านะคะตั้งแต่ 13 พฤษภาดาวราหูกับดาวเสาร์จรไปเจอกัน ก็เป็นช่วงเวลาที่มีส่วนที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นมีโชคมีลาภทางด้านการเงินขึ้นมานั่นเองนะคะ ปีนี้ก็อดทนไปก่อนปีหน้าก็เลยมีเกณฑ์สูงตั้งแต่พฤษภาปี 68 ถึงวันที่ 14 กุมภาปี 69 นะคะค่ะ หลังจากดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ตรงปุตตะเขาก็จะไปเล็งกับดาวราหูอยู่ตรง ราศีกันอีกนะ ก็แปลว่าตั้งแต่พฤษภา 68 เป็นต้นไปนะคะ จนถึงปี 71 นู่นเจ้าชะตาก็เลยมีโชคช่วยนะคะ ก็หวังว่าเจ้าชะตาคงจะฟื้นในตอนนั้นแหละนะคะค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้ขอดูให้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเจ้าของดวงและ FC ทุกคนนะคะ ที่ตามเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเต้ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ